สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พี่เพื่อนๆเขาก็มาตัดผมใส่มาความสะดวก <laughs> ขอแต่งหน้านิดนึง เหมือนเดิมนั่นแหละแต่งไม่ค่อยแต่งเยอะไงความรีบของเราก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ <laughs> มีเวลาวันหนึ่งก็มีคนจองไว้หมดแล้วนะคะตอนนี้ต้องหาทางหาเวลารีบๆหน่อยนะมีเวลาแล้วนะวันๆนี้เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนก็แล้วกัน มัสคาร่าอีกอัน เล่นไปเวลามันไม่ค่อยพอนะคะเนี่ยทำไมเติมให้มันเข้มนิดนึงซ้ำๆยังไม่มานะหวังว่าแป๊บนึงนะโอเค เสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว มัดผม <laughs> เอานี้ก็ได้มาแล้วเนี่ยเลยเสียงรถนะคะ เสร็จสิ้นมีโบติดด้วยนะคะนิดนึง เปิดออกหลวมๆนิดนึง ไม่งั้นมันเจ็บ นี่ <laughs> ตามใจชอบ ได้ละแค่นี้แหละ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็รอคุณลูกค้ามาตัดผมกับเราเตรียมตัวเรียบร้อยละ รอคุณลูกค้าตอนนี้เขาก็ใกล้มาถึงแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะคะ